สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สัปดาห์หน้าก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ แต่จะมีอาชีพอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
คุณครู Teacher ตำรวจ Police คุณหมอ Doctor พยาบาล Nurse นักดับเพลิง Firefighter แม่ค้า Female Trader ชาวนา Farmer ชาวสวน Gardener
จากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นค่ะ ถ้าเด็กๆ อยากติดตามตอนต่อไป รอชมในคลิปการสอนอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูทุกคนก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ